สมมติถ้าเกิดชื่อชมทุกคนนะผมที่เรียน Honkai Star Rail ก็ไหนก็ไหนทุกคนเออก็พรุ่งนี้จะมี Abyss ใหม่ใช่ปะใช่ไหมผิดใช่ปะใช่ไหมจะมาใหม่ใช่ไหมจะไม่ผิด Abyss เรียกว่า Abyss ได้ใช่ไหมแล้วอ่าอันเนี้ยเออไม่เรียกมันไม่เรียกโอเคออสโฟกัสฮอนี่นะอันนี้หายไปอันใหม่น่าจะเข้ามาเนาะใช่ปะจะอีกสี่ชั่วโมงน่าจะออกไปละอันใหม่น่าจะเข้ามา ก็เราเล่นต่อไปอ้าวอันนี้ก็มาอยู่กับซีเมดเหมือนเดิมเออก็หัวทุกคนเนาะก็ไหนๆก็ไม่เล่นนานละไปที่โลกสามดีกว่าใครโลกสามมีใครนะจะปูดเออไม่ได้เจอนานทุกคนขอเล่นหน่อยไม่ได้เจอจะปูดนานผมยังจำชื่อไม่ได้เลยว่าไม่จำไม่ได้ว่าใครมันอยู่แบบตัวหลักอย่างเงี้ยสายไปเอกเหรอเด็กแรกๆโหดแม่แล้วกันแม่แม่แม่แรงมากแม่โคตรแรงต่อไปวันนี้เล่นตรงกลางผาที่แบนเอาเป็นอันนี้กับอันนี้ไม่ใช้ไปผมนึกถึงอดีตทุกคนเออว่าจริงนะแล้วจะปูดตอนแรกที่ผมตีอะคือแบบตีโคตรยากเลยแบบฮะโลหนาปักหนาปักอะตอนแรกแบบโอ้โนโดนจะปุดรูปคมนี่คือผมลงคอมใหม่ด้วยเออเลยแบบหายไปเยอะอยู่ต้องตั้งค่าใหม่อยู่อันนี้มาเหมือนตั้งค่าในเกมก่อนเนาะที่เซตไว้ก็ไปหมดละจริงๆเซตแล้วนะทุกคนแต่แบบอยากเซต auto ยังไหมทุกคน auto ยังไม่ได้กดเลยบัฟไป
All will be swept away by the wind.
เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผมตั้งภาษาเป็นอย่าบอกนะว่าชัวร์เลยผมตั้งเป็นอังกฤษเพิ่งโหลดมาใหม่ๆเป็น อังกฤษ
Time to say bye.
ไม่ใหญ่ว่าละ
Boom.
รู้สึกเสียงแท็กซี่นะให้อภัยอยู่ควักกลับไป
Dance.
ยิงไป stand still
Existence is unity. Time to say bye.
บึ้ม
Boom.
เสียงแท็กซี่มากเสียงอังกฤษแท็กซี่มากอ๋อแบบชอบอ่านอ่านชอบอ่านเต็มมากกว่าทุกคนอันติมีขีเพิ่มขึ้นดีไปต่อเนื่องเพิ่มเพิ่มเอฟเฟกต์อ่ะฮะโอเคศูนย์เอาไปเพิ่มเติมนะผมตั้งข้างล่างก่อนมันตั้งตรงนี้ได้ใช่ไหมนี่ไงหกสิบหกสิบโอเคเสียงภาษาอาญี่ปุ่นโอเคทุกคนภาษาภาษาญี่ปุ่นเอาภาษาอันนี้ออกมาภาษาอังกฤษผมไม่ได้ใช้โอเค let's go time to say bye ชิบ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 ร้อยบาทมาครับพี่ชายแป๊บปึ๊บตบเป๊ะรูปพิกเซลปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บอ่าสองร้อยมาเอาเงินมาเยอะปั๊มตังค์รวย
鳴り響け。
ไปเข้าไปร้องเลยอย่าโอเคคิดว่าค้างตกใจหมดแปะไป
本質は同じ。
หนึ่งสองสามไปก่อนโคราบุสตาโต
命の葉いずれ
ตึ้ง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 บ้าไปเพื่อความสุขโหด
風に吹き落とされる。素晴らしい。
ไป
さようなら。
หน้าตายแล้วมาปาเข้าไปอู้ควักเจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นควักเจ็ดแสนนี่ก็เวอร์เกินอ่ะฮะได้เอาเอามาชิปเอานี่มามีคนจะเอาคูณสองตังค์ไหมเออนี่ไงได้นี่อ่ะฮะอู้ดีดีมากดีมากเอาคนมาวันนี้ถือว่าเยี่ยมให้เธอได้มานะฝึกอู้หูหวานเจี๊ยบเธอหวานเจี๊ยบถามดูเซฟบายบายไปทีเดียวเออร้องเลยติดอยู่ในหัวมันเนี่ยร้อยยี่สิบมาอ่าฮิวมาของดีบอกต่อชิบโอ้ยหมูไอ้หมูไปไปได้ไปลำเลย
立ちなさい。根は巡る。
อือหือเดี๋ยวเป็นตัวได้
落ち着いて。
ชิบชิลทุกคนเล่นก็ค่อยๆเล่นไปแหละชิลๆสบายๆทุกคนไม่ไม่ไม่รีบเลยเลยนี่ปล่อยชิลไหลชิล
さようなら。
สายเยอะหน่อยละปะไปโอเคโอเคโอเคมีพิธีข้อแรงขึ้นได้นะฮิวอ่ะค่าฮิวได้เพราะฉะนั้นไม่มีมีฮิวไม่ไหวแล้วมาทำไมอ่ะไม่ใช่มันเถอะเอาฟื้นฟูมาโดนหมดไหมโอเคหมดเลยสวยอิ่มอิ่มเลยครับอย่างนี้ Time to say bye แล้วปังไปชิบชิบชิบ
本質は同じ。
ไม่พูดอะไรทุกคนจริงๆไม่พูดอะไรเลย อ่าเราถึงเท่านี้เคยมาครบเซตไป ปึ๊บ ก็คือไม่ได้ลงมาสองสามวันก็มาลงสักหน่อยแล้วกันสักทีนึง อ่านี่โดนตีเยอะขึ้นแต่ช่างมันเอานี่มาคุ้มกว่า รูปร่างต่อ ใช่ปะ บัฟหนึ่งบัฟสอง แปะไฟฟ้าไปทางนั้นนะ
根は戻ら
ไปเอาตัวไป ไป
いずれ風に吹き落とされる。
คาสินิฟิสกันหนึ่งโอ้ยโอ้ยผู้เป็นผู้ประชาตะ
さようなら。落ち着いて。
โอเค yes sir yes sir yes sir ไวไวเลย อ่ะคูณเงินมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เช็คเลยกัน คือไม่รู้ใช้ทำอะไรทุกคนก็เช็คแบบนี้เลย โอเคอันนี้ไม่ต้องใช้โอ้ยอย่างนี้ได้นะถ้าเกิดใช้ตัวอื่นผมว่าได้ อ่าครับถ้าผมใช่ว่าใช้ได้เพราะว่าอีกสิ่งเนี่ยมันต้องการสปีดสูงๆใช่ปะเนี่ยคือผมว่าผมไปถึง คือว่าสปามาฟังถือว่าคุ้มอยู่ ปาเป่ายี่สิบไปอ่าโอเคอีว่าหมดหนึ่งตัวไม่ใช่หมดเลย เอ็ม ซี ผมยังไม่ อี สี่ผมยังไม่ฟาร์มกล่องตัวเลยผมผมไปติดไอ้ Wuthering Wave Wuthering Wave ดิติดมันเรียบร้อยแล้วอ่ะ คือมันได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยคนสมุดแค่ครึ่งเดียว ก็รอส่วนครบแล้วค่อยมาเล่นแล้วกัน อีกนานอยู่อ่ะ ชื่อ บัฟหนึ่ง บัฟสองตี คนดีถึงจักรวาลไปเอาเบาพรอนมาเอาพรอนมา ที่หมูไม่ต้องก็ได้อ่า ไม่สนธาตุโอเคสวยไม่สนไม่สนธาตุไม่สนธาตุธาตุศัตรูที่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอรวมคนหมดชิวหมดเลยปาไป เรามีอันนั้นใช่ไหม ใช่หรือไม่ โอเคจิบร้อยก็หมูไปเยอะอยู่ เข้าไป กดออโต้ทุกคนให้ผ่านชิวออโต้ สี่เก้าลงไปลงนั่นแหละ โคราโบสตาโต
いずれ風に吹き落とされる。
เปลี่ยนแป้งสเปลไป
さようなら。
ซาโยนาระ ปัง โอ้โหโอ้โหร้องเลย เอ็ม ซี เอ็ม ซีร้องเลยทีมร้องเลย เอ็ม ซีซ้ำโดนลำ รำไปยาว จะปูดเออจะปูดเออลืมชื่อเฉย อืม ควักมาเอาเลยไปเพิ่ม อืม เอาบัฟโลทุบแล้ว เอ็ม ซี จะตายแล้ว ปึ๊บ บัฟต่อโอเคโอเคโอเค ห้าแปดไป ตีสวยครับยิงไปห้าเปอร์เซ็นต์แรงนะตีต่อเหมือนจริงครับแต้มแต้มเหลือเฟือทุกคน อ่าห้าร้อยสี่ห้าห้าหมื่นสี่ห้าร้อยสี่เฉย อ่ะชักไป โลแรกเนี่ยตียิงมา บูม ไม่ตายโอเค เออพี่มีกอดฮิวอ่ะลืมไป หน้าหนัก แบบ ที่เขาแบบเฟน่าจะช่างมัน ตีทีนี้พอแล้วก็ ทีนี้มันเอาเอาเอาเลือดเต็มเหรอเอาเป็นกรรมลืมไป
本質は同じ。呼吸す。
ก็เก็บไว้แล้วกันเก็บไปดู เป็นสุดท้ายนะที่คนเก็บกลางไว้อาจจะช่างมันแล้วกัน โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ตาย อยู่ดีอยู่ ปาไปโอ้โหเบรกรถอย่างแรงแรงแรง ไป แล้วก็ฮิวไป
これが
สวยครับ
命の意味。
ควักตับไป ไปแล้วก็ฟื้นพลังงานหน่อย อ่ะ
立ちなさい。
ไป
命の
จะมือไปก่อนเจีย
風に吹き落とされる。
บับไปโอเค บับโลโอเค ทุบอีกแล้ว แต่ต้นตดเพื่อลงลงไปแรงโอ้อู้อู้ มันไม่ซ้ำเรื่องโอเคได้อยู่ไม่ซ้ำเรื่องได้ได้อยู่ลิ้นปราณหนึ่งแล้ว ลิ้นเปรี้ยเลย ทีนี้โคตรแรง
さようなら。
น่าจะตายแหละผมว่า เออ ขอไป ซ้ำไปมือตัวเอง ไป ขอไปเบรก น่าตายแหละซูเปอร์เบรกไปแล้ว นั่นไงแสนสองจบ
人体は皆脆いがゆえに。
หนึ่งไป ได้ใช้ได้ใช้โอ้มันก็ดีเก็บไปก่อน not bad not bad อันนี้ดีครับการเล่นได้ อ่า อนาคตผมได้ใช้ ตัวฟังนี่คุ้มนะ ถือว่าคุ้มแล้วนี่ถือว่าคุ้มมาก บางคนแล้วก็อัพแฟกเลยแล้วกันเออเดี๋ยวก็มาครับแม่ ครับแม่ตรงนี้นะฮะ ของที่ใช่อยู่ไหนเอ่ยดิฟไม่ใช่นี่ ขอ attack เอาไปเลยคนเอาไปก็ได้ยังไงก็ดีอ่ะอ่ะพีก็ได้อะไรพี เอา attack ปกติก็ได้ไม่ใช่ไหม ไป โอ้โอเคถ้าจะขอ แบด ต้องหาเซตเซตนี้มาใส่ละแล้วก็อันเนี้ยเอาไว้ก่อนอ่ะเอาไว้เพราะว่า ถ้าเกิดลงความเร็วคือสวยมากโอเคใช่ไหมโอเคโอเคโอเคคนอีก อู้ not bad not bad แล้วก็สำหรับนี้ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม